สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้านเนาะ ขอรายงานตัวค่ะ ยายสำราญย่านผัว ช่องของยายสำราญย่านผัวนะคะ วันนี้เรามาธุระที่โรงพยาบาลค่ะ ทำภารกิจเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามคุณหมอนัดค่ะ ตามคุณหมอนัดนะคะ โอ้ รถจอด ดูรถจอด ดูรถคนมาโรงพยาบาลสิคะเพื่อนๆ <laughs> เยอะไหม
เขาจะเสียเงินหรือว่าเขาบ่รู้จัก
ไม่ มันที่จอดมันไม่มีไง
เยอะเยอะแยะ
เยอะแยะ แต่มันก็เสียตังค์ 20 บาท หรือว่าเขาไม่รู้ หรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะ แต่ว่าที่เราจอดรถมันก็เต็มนะเมื่อเช้าอ่ะ เนี่ยแหละค่ะ จากโรงพยาบาลเนี่ยเรากำลังจะกลับบ้านค่ะ ยายสำราญไม่มีอะไร คลิปมีคอนเทนต์อะไรค่ะ เพราะว่าเราเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเนาะ ก็เลย อ้าว ขึ้นรถปุ๊บจับโทรศัพท์ปั๊บก็เอาละ <laughs> ขอสักคลิปนะคะ ขอสักคลิป ส่งงานค่ะ ส่งงานค่ะ ออกจากโรงพยาบาลนี่ค่ะ เราออกจากโรงพยาบาลวารินชำราบเนาะ เราเป็นคนวารินเนาะ กำลังจะเดินทางกลับบ้านค่ะ ระยะทางจากโรงพยาบาลไปถึงบ้านเรานี่ก็ไม่ไกลค่ะ กลับได้หลายเส้นทางเนาะ แต่เส้นทางนี้เป็นเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งที่เราเลือกมานะคะเพื่อนๆ ก็โอ้ย มาหาคุณหมอตามคุณหมอนัด 3 เดือนครั้ง 3 เดือนหนค่ะ มาวันนี้ก็มาตรวจชุดใหญ่พอสมควร ทั้งตรวจเลือด ทั้งเอ็กซเรย์นะคะทุกคนค่ะ เอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์หัวใจค่ะ เพราะว่าหัวใจยายหน่อยมันเป็น คุณหมอบอกว่ามันเต้นผิดปกติอ่ะ ไม่รู้ไปหลงรักใครมากหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ หรือว่าหัวใจหนูไปฝากไว้พี่เยอะกับพี่เยอะหรือเปล่า ฮะ เอาหัวใจไปฝากไว้กับคนนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มันก็เลยผิดปกติไง หัวใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เอาไปฝากไว้กับเขาหมดแล้ว <laughs> ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย รักษาหัวใจดีๆนะ อุตส่าห์เอาหัวใจไปฝากให้อ่ะ ไว้อ่ะ หัวใจเราก็เลยเต้นผิดปกติค่ะเพื่อนๆ <laughs> แล้วก็มาเอ็กซเรย์เรียบร้อยค่ะ พบคุณหมอเรียบร้อย รับยาช่อง 7 เรียบร้อยค่ะ ก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านค่ะ ก็ต้องกินยา ดูอาการของเราต่อไปนะคะเพื่อนๆ <laughs> เราก็ไม่นึกไม่ฝันนะว่า 50 อัพนี่เราจะได้เข้าโรงพยาบาล เที่ยวโรงพยาบาลบ่อย เราเริ่มจะเที่ยวโรงพยาบาลตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ เพราะว่าเราเจ็บหน้าอกนี่แหละ เอ้า เราก็เลยว่า เอ๊ย ยังไงเนาะ <laughs> เบาหวานอะไรก็ไม่มี แต่ว่าก็มีความดันบ้าง เพราะว่าหัวใจเรามันเต้นผิดปกติ มันก็ต้องเกี่ยวกับความดันหรือเปล่า หรือยังไงไม่รู้นะ แต่ว่าเราก็กินยาสองตัวนี่แหละค่ะ อันนี้ข้ามทางรถไฟเนาะ เรามาทางนี้ค่ะ ข้ามทางรถไฟ รถไฟไป อันนี้อยู่อุบล จากอุบลไปกรุงเทพฯนู่นนะคะ ไปกรุงเทพฯนู่นนะคะ เรากำลังข้ามทางรถไฟยายหน่อยขออนุญาตเนาะเพราะว่าเรายายหน่อยสำราญช่องใหม่ค่ะ ช่องยายสำราญย่านผัวผัวย่านนี่เป็นช่องใหม่ค่ะ เราเปิดขึ้นใหม่นะคะทุกคนค่ะเราก็ยังน้อยผู้ติดตาม <laughs> เรายังไม่มีเวลาครบ 4,000 ชั่วโมงในการทำนี่แหละทำทาง YouTube นี่แหละยายสำราญก็เลยอ้าวขออนุญาตทำเนี่ยค่ะทำคลิปทำอะไรไปเพื่อที่จะเป็นการสะสมเวลาของยายสำราญนี่แหละค่ะ ก็ด้วย เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆทุกคนค่ะที่เห็นคลิปของยายสำราญแล้วก็ช่วยดูอาจจะกดไลค์กดแชร์กดแชร์ก็แล้วแต่นะคะทุกคนค่ะแล้วแต่ความกรุณาดูสักเล็กสักน้อยสักนิดสักหน่อยก็ยังดีค่ะ ทุกคนค่ะ ก็มันเป็นเรื่องที่แล้วแต่ตัวบุคแล้วแต่ตัวบุคคลนะคะ แล้วแต่ความเมตตานั่นแหละว่าจะเห็นเราแล้วเห็นช่องเราแล้วเอ๊ะไร้สาระมีสาระมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ก็ช่วยแนะนำได้นะคะทุกคนค่ะ <laughs> ยายสำราญยินดีรับฟังค่ะ คือเราก็อย่างนี้แหละค่ะทำคลิปทำอะไรมันก็เป็นชีวิตประจำวันของเราล้วนๆเลยค่ะล้วนแต่มาจากชีวิตจริง อาจจะเป็นเรื่องราวชีวิตสตอรี่ของเราที่ คนอื่นอาจจะเรียกว่าอาจจะเห็นว่าธรรมดา ก็ใช่ค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนธรรมดา ธรรมดาคนติดดินนี่แหละค่ะ ไม่ใช่คนมีชื่อมีเสียง ไม่ใช่คนโด่งคนดัง แต่ว่าเราก็ขอทำในส่วนของเรานะคะเพื่อนๆค่ะ ในส่วนงานของเราหน้าที่ของเรานี่แหละค่ะ เพราะว่าเราก็เนาะถึงจะแก่แล้ว แต่ว่าเราก็ยังอยากที่จะทำค่ะ ในการทำนี่แหละ บนโลกโซเชียลนี่แหละ อยากจะเป็นยูทูบเบอร์กับเขาบ้างเผื่อนะคะ เผื่อว่าเราจะทำได้เนาะก็นี่แหละค่ะเลี้ยวขวาไปศรีสะเกษเลี้ยวซ้ายไปบ้านเราค่ะ เราก็ขออนุญาตเดี๋ยวค่อยๆทำไปค่ะ ตามประสาเรานี่แหละเนาะก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความเมตตาของเพื่อนๆผู้ชมทุกคนทุกท่านนี่แหละค่ะที่จะให้ความเมตตาของยายสำราญช่องน้อยๆของยายสำราญนะคะ ทุกคนค่ะค่ะ เราก็กำลังเดินทางกลับบ้านค่ะ จากนี่ถึงบ้านเรานี่ก็จะประมาณกี่กิโลได้พี่จากนี่ถึงบ้านเราอะ3 กิโลได้ไหมประมาณ5 กิโลค่ะจะถึงบ้านของเราเนาะ <laughs> เราก็กำลังเดินทางค่ะ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ <laughs> วันนี้ภารกิจของเราคือตั้งแต่2 ทุ่มเรางดน้ำงดอาหารตั้งแต่2 ทุ่มมาค่ะ เพื่อที่จะมาตรวจเลือดแล้วก็เอ็กซเรย์ร่างกายของเราหัวใจของเรานะคะแล้วก็พบคุณหมอเรียบร้อยรับยามาทานเรียบร้อยมีการนัดหมายกันเรียบร้อยอีก2 เดือนข้างหน้าเราก็จะมาอีกครั้งค่ะที่โรงพยาบาลโดยคุณหมอนัดเราเนาะ <laughs> 2 เดือนเราจะมาอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะก็ขอบพระคุณมากๆค่ะ เรากำลังกลับบ้านเนาะสำหรับการรับชมคลิปของยายสำราญอาจจะไม่มีประโยชน์อาจจะไร้ประโยชน์ก็ขออภัยนะคะ <laughs> ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับการรับชมนะคะ จะไม่ให้ยาวเกินไปเกรงใจ เราก็หลังจากที่มาหาหมอหลังจากที่เราไปโรงพยาบาลเราก็ได้ข้อคิดได้หลายอย่างค่ะทุกคนคะเราเห็นทุกสภาพทุกเพศทุกเพศทุกวัยนะคะเจ็บป่วยไม่สบายรักษาตัวสังขารคนเราจะเล็กจะน้อยจะเฒ่าจะแก่ชะแรชราจะวัยกลางคนจะลูกเด็กเล็กแดงๆยังไงทุกคนก็ต้องมี ภาระที่โรงพยาบาลกันหมดค่ะเห็นแล้วก็โอ้บางทีก็ปลงกับสังขารเหมือนกันนะ <laughs> คือเราต้องรักษาสุขภาพเนาะ ให้ดีที่สุดค่ะเท่าที่จะทำได้เอาคลิปนี้ประมาณแค่นี้ก่อนค่ะเพื่อนๆค่ะขออภัยในความไร้สาระของเรานะขอบคุณทุกการรับชมค่ะเพื่อนๆ